สวัสดีค่ะ สมาชิก Good Idea ที วี ทุกท่านที่อยู่ทางประเทศไทย อเมริกา แคนาดา 阿拉斯ก้า และก็ฮาวายนะคะ กลับมาพบกับความรู้สาระดีๆจากการแพทย์องค์รวม วันนี้เข้าหน้าหนาวแล้วใช่ไหมคะ ทางอเมริกา ทางแคนาดาอากาศก็คงหนาวมากเช่นกัน ตอนนี้ประเทศไทยก็มีอากาศที่หนาวเย็นขึ้นค่ะ หลายท่านนะคะมีอาการไข้หวัดภูมิแพ้ น้ำมูกไหล คัดจมูก ดังนั้นเนี่ยนะคะช่วงหน้าหนาวเป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่เราควรจะดูแลร่างกายให้มากกว่าเดิม อย่างแรกคือ หนึ่ง การทานวิตามินซี การทานผักผลไม้ให้มากขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ และถ้าท่านใดเป็นหวัดหรือเป็นไข้หวัดแล้วให้ทานวิตามินซีเสริมให้ได้วันละ พันถึงสองพัน มิลลิกรัม เพื่อช่วยป้องกันหวัด แล้วก็ฟื้นฟูจากการเป็นหวัดด้วยค่ะ และรวมทั้งเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วย อย่างที่สองคือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ควรนอนเกินสี่ทุ่มนะคะ ควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนี่สำคัญมาก เพราะร่างกายมันจะซ่อมแซมตัวเองได้นะคะ ได้ดีเลยในช่วงที่เราหลับลึกๆ ช่วงสี่ทุ่มถึงตีสองเป็นช่วงที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง ดังนั้นควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างที่สามคือ การออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายสำคัญมากเพื่อช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวในร่างกาย เมื่อร่างกายเรามีเม็ดเลือดขาวที่มากขึ้น มันก็สามารถดักจับเชื้อโรครอบๆตัวได้เช่นกัน ดังนั้นถ้าร่างกายเราแข็งแรง โอกาสเป็นหวัดก็น้อยลง การติดเชื้อรอบข้างก็น้อยลงด้วยเช่นกันนะคะ อย่างที่สี่ค่ะ การทานอาหารที่มีประโยชน์ เน้นผักผลไม้มากขึ้น ดื่มน้ำสะอาดมากขึ้น ดื่มน้ำผลไม้มากขึ้นนะคะ แล้วก็งดอาหารที่ของมันของทอดนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้อาการที่เป็นหวัดคัดจมูกหรือไออยู่แล้วยิ่งหนักกว่าเดิม ดังนั้นควรทานของต้มของของนึ่งนะคะ แล้วก็ทานที่เป็นอาหารอุ่นๆ รวมทั้งการดื่มน้ำอุ่นเป็นประจำ ตื่นเช้ามาให้ดื่มน้ำอุ่น บีบมะนาวเข้าไปนะคะ แล้วก็ผสมน้ำผึ้งนิดหน่อย ก็จะช่วยทำให้ร่างกายสดชื่น ขับสารพิษ แล้วก็เสริมสร้างภูมิต้านทาน รวมทั้งขับเสมหะได้ด้วยค่ะ รวมถึงการทานอาหารที่มีสมุนไพรมากขึ้น ใครที่เป็นหวัดนะคะ ทานหอมแดงมากขึ้น มันก็จะสามารถช่วยเรื่องของอาการภูมิแพ้ การหยุดน้ำมูกไหล ช่วยขับน้ำมูกนะคะ สมุนไพรไทยเราดีมาก ขิงข่าตะไคร้ พริก รวมทั้งหอมแดงจะช่วยขับเสมหะขับน้ำมูก แล้วก็ทำให้ร่างกายเราฟื้นฟูจากอาการหวัดได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงในช่วงหน้าหนาวนะคะ ช่วงคริสต์มาสและปีใหม่ที่จะถึง กลับมาพบกับสาระความรู้ดีๆจากการแพทย์องค์รวมใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Merry Christmas ค่ะ